คันนี้เป็นตัว อี สองร้อย นะครับ Kompressor ต้องบอกว่าถ้าใครได้รถคันนี้ไปผมว่าโชคดีเลยนะ ช่วงล่างเงียบมาก ไมล์แสนหกเก้าว่าเจ้าของเก่าเนี่ย ดูแลมาดีมากๆนะครับ เขา ซ่อมบำรุง maintenance เนี่ยเข้าศูนย์ตลอด รถสภาพพร้อมใช้มากๆนะครับ ผมขอเปิดราคาไว้ที่ สวัสดีครับก็ผมเวจาก Way Auto นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถจากทางค่าย Mercedes-Benz นะครับ วันนี้เป็นตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัว อี สองร้อย Kompressor นะครับ สี Midnight Blue นะครับ มาให้เพื่อนๆดูกัน คันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่ารถสภาพพร้อมใช้มากๆนะครับ เก็บงานมา แทบจะ ทุกจุดแล้วนะครับ คันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับ สมบูรณ์มาก รถคันนี้นะครับเป็นรถ สามมือนะครับ ลูกค้าเก่าเนี่ยที่ผมซื้อเข้ามาเนี่ย ก็ดูแลเข้าศูนย์ตลอดนะครับ รถคันนี้ลูกค้าซื้อมือสองมา จากศูนย์เบนซ์อมรนะครับ เป็นรถมือสองจากจากในศูนย์เบนซ์โดยตรงเลย แล้วก็ คันนี้ลูกค้าก็ได้ service maintenance จากทางศูนย์นะครับ ก็คือรถเข้าศูนย์ตลอดจน ได้ขายผมมานะครับ เมื่อต้นปีรถก็ได้ทำการเก็บพวกระบบแอร์ไปนะครับ ชุดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ ปัญหาจุดอ่อนของรถ ตัวเนี้ยสองหนึ่งหนึ่งเนี่ยคือหม้อลมเป็นหม้อลมเบรกไฟฟ้านะครับ ซึ่งถ้าเสียเนี่ยราคา อะไหล่เนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับ คันนี้ก็ได้จัดการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เปลี่ยนมา ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อไปเนี่ยตรงนี้ก็สบายใจได้เลยว่า มันยังใช้ได้อีกนานนะครับ ส่วนช่วงล่างเนี่ย ก็ได้ทำมาแล้วนะครับ ก็ทำมาประมาณสัก ปีปีกว่าๆแต่ว่าช่วงล่างคันนี้ผมบอกเลยว่าแน่นมาก ช่วงล่างสมบูรณ์มากๆนะครับ รถ ไม่มีชนหนักนะครับ คันนี้สภาพดีเลยทั้งภายนอกภายใน จากที่ผม test คันนี้นะผม test ไปบางแสนนะครับ ขับดีมาก นั่งเหมือนเรานั่งบน เมฆเลย ห้องโดยสารดีมากครับ คือเบนซ์เนี่ยอารมณ์ของ อ่า feeling ของเบนซ์เนี่ยมันจะให้ความนุ่มนวล ถ้าคนชอบเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออมันนุ่มนวลนั่งสบายนะครับ แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่า มันอาจจะติด นิ่มไปนิดนึง ถ้า ทางค่ายคู่แข่งก็อาจจะรู้สึกว่า แบรนด์นั้นอาจจะช่วงล่างก็ firm ก็ก็คนละแบบนะครับ แต่ถือว่าผมถือว่าเป็นรถที่นั่งดีครับ นั่งสบายห้องโดยสารดี อ่ะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันนะครับ ว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้าง เดี๋ยวดูจากภายนอกก่อนเลยนะครับ ภายนอกก็เป็นสีน้ำเงินเดิมโรงงานนะครับ สีของตัวเนี้ยมัน กลางวันเนี่ยมันจะออกเป็น สีน้ำเงิน น้ำเงินเข้มหรือว่าเอ่อเป็นเรียกว่า Midnight Blue นะครับ แล้วก็ถ้ากลางคืนเนี่ย สีเขาจะออกเป็นถ้าอยู่ในที่มืดเนี่ย จะออกเป็นสีดำเลย ก็ให้ความแบบสวยดีนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว อี สองร้อย Elegant นะครับ รถปี สองพันสี่ นะครับ แล้วก็ไมล์ แสนเจ็ด ไมล์แท้เลยนะครับ ไมล์แสนเจ็ดพอดีพอดีเลยนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สมานะครับ <coughs> คันนี้ประวัติการซ่อมบำรุงถึงมากประวัติดีมากนะครับ เดี๋ยวให้กล้องแพนดูนะครับ รอบคัน เนี่ยครับ รถ บางเดิม บอดี้สวยครับคันนี้ ให้กล้องแพน <coughs> คือรถเนี่ย ตอนผมขับมาถ่ายคลิปเนี่ย มัน เจอฝุ่นมานะครับ พอดีทางที่มาเนี่ย เขาทำถนน มันก็อาจจะมีฝุ่น เลอะๆนะ นิดนึงนะครับ อืม แต่ก็ ถือว่าโอเค ไฟก็ยังใสอยู่นะครับ ไฟยังสวยอยู่ ให้กล้องแพนมาดูนะ ใกล้ๆ อ่ะ เดี๋ยวมาดูทางด้านซ้ายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้กล้องแพนมาดูรอบคันเลยนะครับ มาดูทางด้านซ้าย นี่นะครับ เสียง ตัวถังบางๆนะครับ รถคันนี้บางเดิม ใครได้ไปคันนี้ก็ถือว่าพร้อมใช้เลยนะครับ แทบไม่ต้องไปเก็บงานอะไร เยอะแยะแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ส่วนอื่นของรถคันนี้กันต่อครับ ตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ตอนเครื่องเย็นนะครับ อ่ะ อันนี้ไฟหน้าปัดขึ้นครบนะครับ เครื่องก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ ทีเดียวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังให้ดูเลยนะครับ ว่าเกียร์เข้าได้เลยไหมนะครับ ถอยหลังนะครับ นี่นะครับ เซ็นเซอร์หน้าหลังใช้งานได้ปกตินะครับ เดินหน้านะครับ อ่า โอเค อันนี้ก็เกียร์เข้าได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองมาฟังเสียงเครื่องกันสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องนะครับ ให้ฟังเสียงเครื่องกันสักนิดนึงก่อนนะครับ เครื่องเงียบดีนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวจะให้กล้องลองแพนไปดูห้องเครื่องนิดนึงนะครับ คันนี้ห้องเครื่องสวยนะครับ เดิมๆ คานหน้าเดิมๆนะครับ พวกเพจสติ๊กเกอร์นะครับ อยู่ครบหมดนะครับ คันนี้นะครับตอนนี้นะครับผมก็เอารถ Benz นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ คันนี้เป็นตัว อี สองร้อย นะครับ Kompressor คันนี้ก็เพิ่งซื้อเข้ามาเลย หมาดๆเลยนะครับ ก็พอดีมาดูรถที่บางแสนด้วยนะครับ ก็เลยอ่ะเอามา test เลยนะครับ คันนี้เป็นรถปี ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ประมาณนี้ ไม่ชัวร์นะ ประมาณนี้เป็นรถสามมือนะครับ ไมล์แสนหกเก้า ก็ตีว่าแสนเจ็ด รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้าของเก่าเนี่ย ดูแลมาดีมากๆนะครับ ดีมากๆยังไงเนี่ย คือหนึ่งเลยเนี่ย เขาซ่อมบำรุง maintenance เนี่ย เข้าศูนย์ตลอด เข้าศูนย์เบนซ์เลยนะครับ จน จน จนขายเนี่ยแกก็ยัง เอ่อ เมื่อ เมื่อช่วงต้นปีก็ยังทำพวกระบบแอร์เต็มระบบเลยนะครับ ทำในศูนย์นะครับ อะไรก็คือเบิกของใหม่ทั้งหมดนะครับ กุมภาก็เพิ่งเปลี่ยนถ่ายของเหลวมานะครับ จากในศูนย์ ต้องบอกว่าถ้าใครได้รถคันนี้ไปผมว่าโชคดีเลยนะ เพราะว่ารถปีเก่าเนี่ย แต่ว่าเจ้าของยังดูแลซ่อมศูนย์ ก็ค่อนข้างที่จะหาได้น้อยนะครับ เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างจะสูง ก็จากที่ขับขับมาจากกรุงเทพแถวแถวลาดพร้าวนะครับ ขับมา ที่บางแสน ตอนนี้ผมก็ ใกล้จะถึงละ ใกล้จะถึงบางแสนละ รถคันนี้ ช่วงล่างเงียบมาก คือไม่ต้องไปทำอะไรเลย ช่วงล่างดีมากๆ confirm เลยนะครับ แล้วก็ ไอตัว เครื่องของตัว อี สองร้อย เนี่ย เครื่องคอมเพรสเซอร์เนี่ย มันก็ให้ อัตราเร่ง ดีนะ ผมว่าช่วง ตีนต้นอะไรเงี้ย มันก็มีแบบ มันก็ดึงสนุกดีขับดีครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เครื่องตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ มันก็เหมาะกับ สถานการณ์ น้ำมันในตอนนี้นะครับ วิ่งทางไกลอ่ะ ผมว่าได้สิบกว่าโลลิตรอ่ะ แต่ว่าสิบเท่าไหร่นี่ไม่ไม่ชัวร์นะ แต่ประหยัดครับ ถือว่าโอเคเลย ได้เลย ขับ สบายด้วย แล้วเพราะว่าห้องโดยสารของตัว สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ย ผมว่ามัน ดีไซน์มา เวลาเรานั่งเนี่ย ไม่อึดอัดเลยครับ ทั้งเบาะหน้าเบาะหลังคือนั่งสบายมาก เนี่ยผมขับมาเนี่ยไม่เมื่อยเลย แล้วก็ชอบตัวไอ้คอนโซลของตัว สองหนึ่งหนึ่ง เพราะว่าผมว่ามันดูแบบ เรียบหรูสไตล์เบนซ์ อืม ดูดีครับ แล้วคันนี้ภายในเนี่ย สภาพดีมากเบาะหนังเดิมทั้งหมดปุ่มอะไรเงี้ยเดิมหมด เจ้าของเก่าดูแลรักษามาดีมากนะครับ ก็ สำหรับใครนะครับที่เอ่อ หารุ่น นี้นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ย อยากให้ลองมาดูคันนี้ครับ สภาพดีจริงๆ ตัวถังก็สวยครับ ตัวถังไม่มีชนเลยครับ รถก็ยังบางเดิม ก็เจ้าของเก่านะครับ ก็เป็นผู้ใหญ่นะครับ เป็นข้าราชการเพิ่งเกษียณ แกก็ใช้รถรักษามากนะครับ แล้วก็ maintenance ถึงด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับ สองหนึ่งหนึ่ง คันนี้ ถ้าชอบลองมาดูมาลองขับดู ผมรับรองว่าชอบแน่นอนคันนี้ สมบูรณ์มากๆ เยี่ยม <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูรายละเอียด ส่วนอื่นกันต่อครับ เดี๋ยวขอขับรถก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านภายในของตัว สองหนึ่งหนึ่ง คันนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจาก ทางคอนโซลกลางก่อนนะครับ ให้กล้องแพนมาดูนะ รถคันนี้นะครับ ก็เบาะ ยังเป็นหนังเดิมๆโรงงานนะครับ ผมก็ทำการสปาเก็บรายละเอียดภายในให้แล้วนะครับ ภายในสภาพดีเลยครับ ลายไม้ ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ อันนี้ไม่มีซีดเลยนะ พวกปุ่มเนี่ย ก็ ไม่ลอกนะครับ ปุ่มตรงคอนโซลกลางไม่มีลอกนะ แล้วก็ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงคอนโซลกลาง ด้านนี้นะครับก็เป็นพวกสวิตช์ควบคุมแอร์นะครับ อันนี้ก็อุณหภูมินะ แยกซ้ายขวา เปิดปิดอากาศหมุนวน อันนี้ก็ความแรงของพัดลมนะครับ ก็มีได้ถึง ห้า ระดับนะ อันนี้ปิดแอร์กดศูนย์ ถ้าเปิดแอร์ก็กดตรงนี้ก็ได้ ด้านนี้จะเป็นทิศทางลมนะครับ เราก็จะปรับอย่างเงี้ย ให้มันลงขา หรือก็นี่นะ ขึ้นลงเงี้ยครับ ก็กดตรงนี้ก็ไล่เอา ถ้าถ้าให้มันอยู่ตรงกลางก็เลื่อนมาอยู่ตรงนี้นะครับ ปรับก่อน อ่า ก็อันนี้จะอยู่ตรงกลางนะครับ เปิดปิดคอมแอร์ ไล่ฝ้านะครับ นี่นะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นวิทยุ ก็วิทยุก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ทั่วๆไปนะ ก็อันนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ส่วนด้านตรงนี้เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็จะเป็นม่านหลังไฟฟ้านะครับ แล้วก็อันนี้หัวหมอนด้านหลัง central lock อันนี้เป็นระบบกันลื่นไฟฟ้านะครับ อันนี้ใช้ได้นะครับ ผม test ให้ดูแล้ว ด้านนี้กดมาปุ๊บ อ่า นี้เท่มากเลย เป็นที่ใส่ ซี ดี นะครับ คันนี้ก็เป็น ซี ดี Changer หกแผ่น กดอีกทีหนึ่งก็เก็บเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็เก๊ะเก็บของที่จุดบุหรี่นะครับ ก็อยู่ในสภาพที่ดีนะ คันนี้ครับ พลาสติกอะไรก็ไม่มีแตกหักนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเซ็นเซอร์ถอยนะครับ ใช้ได้นะครับ เซ็นเซอร์หน้าหลังใช้ได้ปกตินะครับ เกียร์ อันนี้ก็จะ คันนี้ก็จะมีเกียร์เป็น Tiptronic เป็น manual ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ช่องตรงกลาง อ่า แล้วก็มาดูตรงด้านฝั่งทางคนขับ ปุ่มตรงพวงมาลัยนี่นะครับ สภาพดีนะครับ ไม่ลอกนะ ถือว่าดีอยู่ แล้วก็คันนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ปรับอย่างนี้นะ ขึ้นลง เข้าออกเป็นไฟฟ้านะครับ ได้สี่ทิศทาง อ่า ตรงนี้ก็เป็น Cruise Control นะครับ ด้านนี้เป็นไฟเลี้ยว แล้วก็เบนซ์เนี่ย ไอ้ที่ปัดน้ำฝนเนี่ย มันจะอยู่รวมกับก้านไฟเลี้ยวนะครับ ถ้าเราจะปัดน้ำฝนเราก็บิดอย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับ บิดแบบนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านขวา ด้านขวาก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟหน้านะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นไฟออโต้มาให้ด้วย จริงๆก็ตั้งเป็นออโต้ไว้ก็ได้ครับ เวลาแสงน้อยเขาก็จะเปิดอัตโนมัติให้เรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับกระจกนะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ทั้งสองฝั่ง ปรับพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับมองมองข้าง ปรับกระจกองศาก็ปรับไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็มี memory นะ สามจุด เบาะเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ อันนี้นะ อันนี้จะเป็นที่ปรับเบาะนะครับ นี่ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกทั้งสี่บานอยู่ทางด้านนี้ แล้วก็เบรกมือของรถรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ทางด้านนี้นะ ด้านเท้านี่ข้างซ้ายนะครับ อ่า ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อันนี้นะ จะเป็นแป้นเหยียบนะครับ เราก็เหยียบลงไป เวลาเราปลดเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ ปลดเบรกมือจะอยู่ใต้ที่เปิดไฟนะครับ ก็กดขึ้น อ่า มันก็จะเด้งอย่างนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไร รถคันนี้แอร์เย็นมาก เพราะว่าเพิ่งทำระบบแอร์มานะครับ เต็มระบบ แล้วก็นิดนึง พวกสมุดคู่มือนะครับ เห็นไหม เห็นเนาะ อันนี้นะครับ ก็ยังอยู่นะ นี่ครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็นไอเมนูวิทยุ อันนี้อะไร อันนี้ก็เป็นเมนูเนาะ นี่ อันนี้ เนี่ยครับ แอร์เพิ่งทำมา สี่หมื่นสาม อืม ยังมีใบเสร็จแล้วก็ประกันอยู่เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกที่เขาเจ้าของเก่าอะครับ เขา service มาเท่าที่เขาหาได้นะ เท่าที่หาเจอนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่รถคันนี้ service มาถึงครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลย ก็ตามที่ผมเปิดไปคลิปข้างต้นนะครับ ลูกค้าซื้อไปคันนี้ก็ใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารทางด้านหลังกันต่อครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านหลังกันนะครับ อืม ผมว่าห้องโดยสารทางด้านหลังเนี่ย ดีนะ เบาะก็ถือว่าก็ก็นั่งสบายนะครับ ก็โอเค เพราะว่าเลกรูมเนี่ยก็เหลือกำปั้นกับประมาณสักสองนิ้ว ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า นะครับ เวลาผมขับรถเนี่ย ผมก็จะถอยเบาะค่อนข้างที่จะมาทางด้านหลังเยอะนะครับ แต่เนี่ยถือว่าเหลือๆเลย เนี่ยครับ เลกรูมสอดเท้าเข้าไปได้นะครับ ยังมีเนี่ยพื้นที่เราสอดเท้าไป เข่าไม่ติด ถือว่านั่งสบายอยู่ นี่ ที่เท้าแขนก็โอเคนะ แต่ผมว่ามันก็ไม่เล็กไม่ใหญ่อะครับ พอได้ นี่ก็จะมีที่เก็บของกระจุกกระจิกให้นิดนึงนะครับ ตรงนี้มันมีที่ใส่แก้วไหม น่าจะไม่มีนะ ผมไม่แน่ใจ นี่นะครับ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้นะครับ นี่ ปรับได้นะครับ ความ นี่นะครับแอร์หลังมาให้มีที่เก็บ ที่เก็บของแล้วก็ที่ชาร์จแบตมาให้นะครับด้านนี้ ช่องแอร์เนี่ยคันนี้ช่องแอร์ยังสวยนะครับช่องแอร์ด้านหลัง ช่องแอร์ด้านหน้านะครับสวยไม่มีแตกแล้วก็ช่องแอร์เนี่ยแน่นทุกช่องไม่มีหลวมนะครับ ส่วนเบนซ์เนี่ยจะมีม่าน ม่านหลังมาให้นะครับแล้วก็มีม่านทางด้านข้างนี้นะครับ นี่นะ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า ออปชั่นหรูหราสไตล์เบนซ์นะครับ เดี๋ยวนะ headroom อืม headroom ก็เหลือประมาณกำปั้นกับ กับประมาณเกือบเกือบนิ้วอะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ นั่งสบายนะครับโดยเฉพาะห้องโดยสารทางด้านหน้าเนี่ยคือผมขับมาเนี่ยผมรู้สึกว่า ขับทางไกล ไม่เมื่อยนะครับสบายครับแล้วก็ห้องโดยสารทางด้านหลังก็กว้างดีครับนั่งแล้วรู้สึกว่าไม่อึดอัด ก็ถ้าหารถที่ เป็น daily use นะครับใช้เป็นรถครอบครัว ขับในเมืองผมว่าก็ถือว่าคล่องตัวนะครับบอดี้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ถ้าขับต่างจังหวัด ก็ถือว่าเป็นรถที่เดินทางไกลสบายครับห้องโดยสารกว้าง แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้ ถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับก็เหมาะกับ สถานการณ์น้ำมันในช่วงนี้จริงๆนะครับ ก็ฝากไว้ครับเป็นรถที่ รถครอบครัวรถที่ใช้งานเป็น daily use ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ส่วนอื่นของรถคันนี้กันต่อเลยครับเดี๋ยวผมจะลองปรับเบาะไฟฟ้าให้ดูนะครับ เดินหน้านะครับ อ้าวต้องออนกุญแจก่อนอ่ะ เดินหน้านะครับ ถอยหลัง กระดกนะครับกระดกขึ้น กระดกลง ยก นี้นะครับยก ขึ้น ลง พนักพิงครับ หัวหมอน อ่าหัวหมอนใช้ได้นะโอเค เดี๋ยวไปดูทางด้านซ้ายกันต่อครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านซ้ายกันครับทางด้านซ้ายเนี่ยเบาะก็มีเมมสามจุดนะครับเหมือนฝั่งทางด้านคนขับนะครับอ่าเดี๋ยวลองปรับดู เดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ กระโดดขึ้น ลง ยก อ่า ลง พนักพิงนะครับ ปรับแทบจะนอนลงไปเลย ตั้ง หัวหมอนครับ อืม ใช้ได้ครบนะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานใช้ได้ครบนะครับผมเทสให้แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทางด้านท้ายของตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง คันนี้กันนะครับ รถคันนี้นะครับเปิดฝาท้ายนะครับได้สามแบบนะครับคือหนึ่งสวิตช์จากในรถนะครับ สองเปิดจากตรงนี้นะครับอ่า แล้วก็สาม กดจากรีโมทนะครับกดค้างไว้ หนึ่งถึงสอง วินะครับ ก็เดี๋ยวให้กล้อง แพนเข้ามาดูนะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่าแสงตรงนี้มันน้อยนะครับ ท้ายเดิมๆนะครับพรมเดิมๆพรมสะอาดสวยนะครับ รถคันนี้บอกเลยว่าสภาพดีมาก นี่นะครับ อ่าลองให้กล้องแพนมาดู นี่ครับตะเข็บอะไรก็เดิมหมดนะครับ เดี๋ยวมาอยู่เดี๋ยวมาดูยางอะไหล่กันนะครับ ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับคันนี้ นี่นะครับ พื้นสวยนะครับ อ่า สำหรับใครนะครับที่สนใจตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ E สองร้อย Kompressor คันนี้นะครับ ผมขอเปิดราคาไว้ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในราคานี้นะครับ รถ service มาให้แล้วพร้อมใช้นะครับ รถคันนี้ service เข้าศูนย์ตลอดนะครับ อะไหล่เบิกแท้นะครับ ใครซื้อไปก็เอาไปเติมน้ำมันขับได้อย่างเดียวเลย แล้วก็เครื่องตัว เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง เนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันนะครับ วิ่งทางไกลเนี่ย สิบกว่าโลลิตร สบายๆเลยนะครับ อ่ะใครที่สนใจนะครับ ตัว สองหนึ่งหนึ่ง คันนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ รถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ยอดการจัดไฟแนนซ์หรือว่า rate ผ่อนนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาถามผมอีกทีหนึ่งนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ก็ Way Auto นะครับ ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ Way Auto ซื้อขายรถบ้านมือสองนะครับ เป็นเพจขายรถทาง Facebook ของผมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีรถสวยๆแบบนี้นะครับ รถพร้อมใช้แบบนี้นะครับ มาให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากนิดนึงนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ทางเพจนะครับ Way Auto ซื้อขายรถบ้านมือสองนะครับ เพราะว่าทางเพจเนี่ยอย่างที่บอกไปในคลิปก่อนๆนะครับ ว่ามันจะอัปเดตเร็ว กว่าทางช่องทางของทาง YouTube นะครับ แต่ว่าตอนนี้ช่อง YouTube เนี่ยผมก็จะ ถ้าผมซื้อรถเข้ามาเนี่ยผมจะทำเป็นคลิปสั้นๆคลิปตัวอย่าง ว่าเออรถเนี่ยมันเข้ามานะครับทางช่อง YouTube นะทำเพิ่มเติมเพราะว่า ลูกค้าทางช่อง YouTube เนี่ย ก็บางทีโทรเข้ามาถามก็รถก็จะ ได้ปิดการขายไปแล้วนะครับลูกค้าหลายท่านก็บอกเออซื้อไม่ทันเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีมีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เขาไม่ได้เล่น YouTube ก็เราจะเพิ่มเติมตรงนี้ไปนะครับเป็นคลิปตัวอย่าง วันที่ผมไปซื้อรถนะครับทางช่องทาง YouTube เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับมา ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็ฝากติดตามไว้เหมือนเดิมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวแล้วครับลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับไปแล้วครับ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ.